สวัสดีครับ ปัจจุบันเนี่ยก็มีคนที่เขาหายจากโควิดพอสมควรแล้วนะครับ แล้วเราก็มาเจอปัญหาอีกเปราะหนึ่งก็คือว่ามีอาการของ Long COVID นะครับ ซึ่ง ก็อย่างที่บอกไปครับโควิดมันไม่ได้จบแค่การเป็นแล้วก็การหาย แต่ว่ามันมีบางคนเป็นแล้วก็เป็นเรื้อรังนะครับ เกิด Long COVID ขึ้นมานะฮะ แล้วเราไปเจอว่าเขาเนี่ยคนเหล่านี้มีโอกาสเสี่ยงในการเป็นการหยุดหายใจในขณะหลับด้วยนะครับ มีข้อมูลเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับว่าเราเจอภาวะนี้บ่อยขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะมาคุยให้ฟังนะครับว่ามันมีความสำคัญยังไงบ้างนะครับ ก็พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ สำหรับคนที่เป็น Long COVID เนี่ยนะฮะ คือมันก็จะมีอาการที่มีอาการเหนื่อยเรื้อรังเพลียนะครับ ความคิดไม่ค่อยแล่น คิดไม่ออก บางคนนอนไม่หลับ บางคนหลับแล้วก็ตื่นมาไม่สดชื่น มีเพลียระหว่างวันเยอะ ต้องนอนระหว่างวันนอนไปก็ไม่รู้สึกว่ามันจะ ได้พักผ่อนแต่อย่างใดนะครับ บางคนก็สมาธิไม่มีเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยฮะ หรือว่ามีอาการที่เขาเรียกว่าเป็น brain fog ก็คือเหมือนกับว่าเราคิดอะไรก็หัวมันตื้อๆตันๆ คิดไม่ออกนะครับ นึกคำศัพท์บางคำไม่ออกนะครับ หรือว่าจะเขียนงานก็เขียนไม่ได้นะฮะ เหมือนความคิดมันไม่แล่นสักอย่างเลยนะครับ ก็มีอาการพวกเนี้ยหลายๆอย่างนะครับ ทีนี้ก็เราก็เริ่มมาสนใจเพราะว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยเขามีปัญหาทางด้านการนอนหลับเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะครับ เหตุผลที่เราสงสัยเช่นนั้น เพราะว่าเวลาที่โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคนไข้เนี่ยต้องอยู่ใน ICU หรือมีอาการรุนแรงเนี่ยมันจะมีปัญหาหลายๆอย่างร่วมกันนะครับ อย่างแรกก็คือว่าในตอนที่เขาอยู่ ICU เนี่ยมันจะมีการใช้ยาต่างๆ ซึ่งยากลุ่มพวกนี้นะครับมันมีผลต่อทางเดินหายใจของคนเราทั้งหมดเลยนะครับ เช่นถ้าจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจแน่นอนว่าท่อมันอยู่ในทางเดินหายใจของเรา มันอาจจะทำให้ทางเดินหายใจของเราเนี่ยเกิดการอักเสบการบวมได้นะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้การมีทางเดินหายใจของเรามันตีบแคบลงนะครับ เล็กลงหรือว่ามีปัญหาหรือมันบวมเนี่ยก็จะทำให้การหายใจของเรามันเป็นไปได้ไม่ค่อยดีนะครับ เช่นการใส่ท่อช่วยหายใจ ถ้าหลังจากถอดท่อออกแล้วมีการบวมของสายเสียงของทางเดินหายใจข้างในเนี่ยก็จะมีปัญหาได้นะครับ การที่เราได้ยากลุ่มสเตียรอยด์ ได้รับการนอนอยู่นิ่งๆนานๆเนี่ยนะครับ กล้ามเนื้อของเรามันก็จะฝ่อเล็กลงไปนะครับ ทำงานไม่ค่อยดีนะฮะ แล้วที่สำคัญคือกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันไม่ได้มีแค่แขนขาตัวเท่านั้นนะครับ มันจะมีกล้ามเนื้อที่อยู่ข้างในคอหอยด้านในของเรานะครับ ถ้ากล้ามเนื้อพวกนั้นนะมันอ่อนแอลงนะครับ เวลาที่เราหายใจเข้าหายใจออกหลังจากที่เราหายไปแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้ทางเดินหายใจของเรามันไม่สามารถเปิดออกได้ดีเท่าที่ควรนะครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือเวลาที่เราหลับเนี่ยกล้ามเนื้อพวกนี้มันยิ่งหย่อนตัวใหญ่นะครับ ทำให้เกิดการ ปิดกั้นของทางเดินหายใจของเรา แล้วเกิดการหยุดหายใจในขณะหลับเพิ่มขึ้นได้นะครับ การรักษาในโรงพยาบาลเนี่ยมันมีการให้สารน้ำต่างๆการให้สารน้ำพวกนี้นะฮะมันก็เป็นประโยชน์ในการช่วยเหลือชีวิตคนไข้แต่ว่ามันก็ทำให้ทางเดินหายใจของเราเนี่ยบางคนบวมได้นะครับอาจจะเห็นว่าบางคนเนี่ยทำไมมีแขนขาบวมบวมน้ำนะครับแล้วจะเป็นอย่างเงี้ยอยู่นานเลยนะครับกว่ามันจะหายคือตอนนี้มันไม่มีการรักษาเฉพาะเจาะจงนะครับมันจะค่อยๆหายไปเอง หรือบางครั้งเราให้ยาขับปัสสาวะแต่ก็ให้ได้จำกัดนะครับไม่สามารถให้ได้เยอะๆให้มันออกมา เอาปัสสาวะออกมาเยอะๆให้น้ำมันหายไปในวันเดียวเนี่ยมันไม่ได้นะมันอันตรายด้วยนะครับ ก็พวกนี้มันจะทำให้ทางเดินหายใจของเรามีการบวมการอักเสบจากโรคต่างๆนะครับจากโควิดนี่แหละการอักเสบมันก็ทำให้มันบวมได้นะครับ นอกเหนือจากนี้เนี่ยเรามีการเจอว่าในทางเดินหายใจขนาดเล็กของร่างกายนะครับมันมีการอักเสบและตีบแคบลงนะฮะซึ่งอันนี้ผมจะมาพูดในวิดีโอถัดไปแล้วกันนะฮะ การที่ทางเดินหายใจขนาดเล็กที่อยู่ปลายปลายปอดของเรามันตีบแคบลงนะฮะมันจะทำให้การหายใจของเราเนี่ยไม่ปกตินะครับการที่ว่าทางเดินหายใจส่วนบนตีบแคบในช่องคอนะเช่นว่ามันมีบวมมีการอักเสบหรือบางคน มีการที่ มัน กล้ามเนื้อมันหย่อนยานลงไปนะพวกนี้ก็จะทำให้มีปัญหานะครับ เนี่ยพวกนี้ต่างๆทำให้เราสงสัยว่ามันจะมีปัญหาไหมในแง่ของการนอนหลับว่าอาจจะทำให้เราหยุดหายใจในขณะหลับเพราะว่าอาการที่เราเป็นลองโควิดนะฮะเช่นอาการเพลียอาการคิดอะไรไม่ออกสมาธิไม่มีนะครับนอนแล้วมันนอนแล้วรู้สึกไม่อิ่มพวกนี้มันก็มีอาการคล้ายกับการที่เรามีการหยุดหายใจในขณะหลับได้นะฮะ ก็มีการศึกษาเล็กๆนะอันนึงซึ่งผมจะ ไม่ได้ลงไปรายละเอียดตรงนี้แล้วกันนะครับคือเขาก็เจอว่าในคนกลุ่มที่มีลองโควิดเนี่ยนะครับเจอว่ามี การหยุดหายใจในขณะหลับโดยที่เกิดจากการอุดกั้นของทางเดินหายใจส่วนบนหรือที่ว่า obstructive sleep apnea เนี่ยเพิ่มขึ้น อย่างเยอะเลยนะครับเพิ่มขึ้นกว่าประชากรทั่วไปนะครับยิ่งป่วยหนักเท่าไหร่ยิ่งเจอง่ายขึ้นเท่านั้นนะครับอันเนี้ยก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเราควรจะให้ความสำคัญนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้จบแค่ว่าเรามีเพลียๆเฉยๆนะมันไม่ได้เพลียแค่ว่าเรากำลังพักฟื้นเรากำลังจะดีขึ้นจากโรคแต่ว่ามันมีอย่างอื่นแทรกเข้ามาด้วยนะครับซึ่งพวกนี้ก็ เป็นสิ่งที่ควรจะต้องรักษาเพราะว่าบางครั้งนะครับไอตัวการที่เรามีทางเดินหายใจส่วนบนเนี่ยอุดกั้นในขณะหลับเนี่ย นอกจากมันจะทำให้เรานอนไม่ค่อยหลับสบายแล้วตื่นมาไม่ค่อยสดชื่นนะฮะมีอาการเพลียระหว่างวันนะฮะทำอะไรไม่ค่อยกระฉับกระเฉงความคิดไม่ค่อยแล่นอันนี้มันเป็นผลข้างเคียงระยะสั้นเท่านั้นนะครับซึ่ง อันตรายมันก็ยังมีมากกว่านั้นอีกคือผมเคยพูดไปแล้วในแง่ของ ระยะยาวนะครับระยะยาวเนี่ยโรคต่างๆเช่นโรคหัวใจโรคความดันสูงโรคสมองโรคต่างๆเนี่ยมันจะตามมานะครับหรือถ้าท่านใดที่มีโรคพวกนี้อยู่เนี่ยมันจะทำให้ตัวโรค ควบคุมได้ยากขึ้นหรือว่ามีปัญหามากขึ้นซะอีกนะครับ ดังนั้นเนี่ยโดยคำแนะนำนะครับที่ผมคือตอนนี้ยังไม่มีการศึกษาออกมาเยอะแยะนักนะครับแต่ว่าก็ถ้าเกิด หมอที่ดูแลคนไข้ที่รักษาโควิดไปแล้วยังมีอาการเพลียเหลืออยู่นะครับถ้าผ่านไปสักเดือน2เดือนเนี่ย เป็นสิ่งที่เราเริ่มเจอกันแล้วนะครับในอเมริกาเนี่ยเราก็ส่งคนเหล่านี้ไปตรวจการนอนหลับดูแล้วเราก็เจอว่าหลายๆคนนะครับมีปัญหาในด้านการนอนหลับโดยมีการหยุดหายใจในขณะหลับเพิ่มขึ้นนะครับยังไม่มีการศึกษาออกมาเยอะเท่าไหร่แต่ว่ามีการศึกษาเล็กๆที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้ออกมาอันนึงแต่เราก็เจอเยอะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในของผมก็เจอเหมือนกันนะครับที่คนไข้กลุ่มที่ปลูกถ่ายปอดแล้วก็หายแล้วกลับบ้านไปแล้วก็ตรวจว่าโอ้เจอนะฮะ แต่อันนี้มันบอกลำบากนะครับเพราะว่ากรณีแรกอาจจะเป็นเพราะว่าตัวโควิดจริงๆก็ได้หรือว่าการรักษาของมันก็ได้นะครับอันที่สองมันก็อาจจะเป็นเพราะว่า ก่อนที่เราจะเป็นโควิดขึ้นมาเราก็ไม่ได้เป็นหมั่นตรวจร่างกายเราไม่มีใครไปสนใจตรวจเรื่องการนอนหลับอะไรอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันก็ไม่มีใครเพลียอะไรเท่าไหร่แล้วก็ไม่ได้ใส่ใจมันนะฮะก็พอมีอาการเพลียขึ้นมาเราก็รีบตรวจหมดทุกคนก็อาจจะทำให้เราเจอโรคพวกนี้บ่อยมากขึ้นก็ได้อาจจะเป็นเช่นนี้ก็ได้นะครับ อย่างไรก็ตามผมก็คิดว่ามันมีความสำคัญอยู่ถ้าเกิดว่าท่าน หายจากโควิดแล้วยังมีอาการเพลียอาการเหนื่อยเรื้อรังอยู่โดยเฉพาะถ้าเกิดเกินเดือนนึงไปแล้วเนี่ยนะฮะแล้วมันไม่หายไปไหนเนี่ย ก็แนะนำว่าอาจจะต้องปรึกษาคุณหมอตรวจเรื่องการนอนหลับดูนิดหนึ่งนะฮะถ้าเป็น obstructive sleep apnea หรือว่าทางเดินหายใจของเราส่วนบนตรงคอหอยตรงเนี้ยมันอุดกั้นในขณะที่เราหลับไปนะครับ ก็แนะนำว่าควรที่จะต้องรักษานะครับเพราะว่าถ้าไม่รักษาหลายๆอย่างมันก็จะตามมาแล้วก็หลายๆคนเนี่ยที่รักษาไปนะครับอาการที่เพลียเหนื่อยง่ายนอนไม่หลับหรือนอนแล้วไม่สดชื่นความคิดไม่แล่นต่างๆเนี่ยรักษาแล้วมันดีขึ้นนะฮะรักษาด้วยเครื่อง CPAP พวกนี้มันดีขึ้นนะครับก็เลยอยากจะ ให้ทุกหลายๆคนทราบไว้หน่อยว่ามันมีภาวะนี้อยู่ด้วยนะครับแต่ก่อนอาจจะไม่ได้สนใจอะไรมากนักเช่นว่าสมัยก่อนก็คงมีคนบอกว่าถ้าอ้วนนอนกรนถึงไปตรวจหรือว่าบางคนต้องขับขี่ยวดยานพาหนะสำหรับคนสาธารณะก็จะมีการบังคับให้ตรวจนะครับเพราะว่าถ้าเป็นภาวะนี้อาจจะหลับในตอนขับรถซึ่งอันตรายนะครับ พวกนี้ได้นะครับ สมัยก่อนเราทำกันเพราะว่าแบบนี้แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีโควิดเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะ ก็ถ้าคนไหนที่มีอาการเราก็แนะนำว่าควรจะตรวจและควรรักษานะครับโดยเฉพาะถ้าคนไหนที่เป็นมานานๆนานแค่ไหนยังไม่มีเกณฑ์ใครบอกไว้นะครับแต่ผมคิดว่าถ้ามันนานเกินเดือนหนึ่งแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นผลที่เริ่มระยะยาวแล้วสำหรับผมให้เดือนหนึ่งเหตุผลเพราะว่าในช่วงเดือนแรกเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่เรากำลังพักฟื้นตัวนะครับสภาพร่างกายของเรามันควรจะค่อยๆดีขึ้นถ้ามันหายไปก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรแต่ถ้ามันเดือนหนึ่งไปแล้วเนี่ยมันก็แปลว่าสิ่งที่หลงเหลืออยู่กับร่างกายเราเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื้อรังแล้วล่ะครับมันไม่น่าจะหายไปไหนง่ายๆแล้วนะฮะเราจะต้องไปตรวจดูสาเหตุต่างๆเช่น การหยุดหายใจในขณะหลับเป็นต้นนะครับวิธีการตรวจก็คือจะต้องไปตรวจการนอนหลับที่โรงพยาบาลคือไปนอนที่โรงพยาบาล1คืนนั่นแหละครับที่เขาตรวจนะฮะอาจจะต้องไปหาโรงพยาบาลศูนย์ใหญ่ๆเพราะว่าโรงพยาบาลขนาดเล็กเนี่ยก็ไม่มีศูนย์การตรวจการนอนหลับนะครับ หรือถ้าท่านไหนที่ ไม่ได้จำเป็นจะต้องเบิกจ่ายอะไรนะครับอยากจะตรวจที่บ้านก็มีตรวจได้นะครับสามารถ ติดต่อบริษัทหรือติดต่อคุณหมอได้นะครับเขาสามารถทำการตรวจแบบตรวจที่บ้านได้แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มีความไวมากเท่ากับการตรวจในโรงพยาบาลนะครับอาจจะตอบคำถามของท่านได้ไม่เต็มร้อยแต่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องของการหยุดหายใจในขณะหลับเนี่ยน่าจะพอตอบได้นะครับได้อย่างดีเลยด้วยซ้ำไปเพราะว่าผมก็เข้าใจว่าหลายๆคน ก็ไม่ได้อยากจะไปโรงพยาบาลใช่ไหมครับมันมีโควิดอยู่แถวนั้น ไม่ได้อยากจะ ไปติดต่อกับหมอหรือบางครั้งทำนัดมานานนะครับแต่ข้อเสียของการตรวจที่บ้านคืออย่างหนึ่งคือมันเบิกไม่ได้นะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าท่านเป็นการหยุดหายใจในขณะหลับที่จำเป็นจะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ CPAP ในตอนนอนเนี่ยนะครับ มันก็เบิกไม่ได้เช่นกันนะครับเบิกค่า CPAP ไม่ได้ จะเบิกได้ก็ต่อเมื่อท่านไปทำการตรวจที่โรงพยาบาลเท่านั้นนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็อยากจะให้ประเทศไทยเนี่ยแก้ไขเกณฑ์ตรงนี้เพราะว่าที่อเมริกาเนี่ย ตรงกันข้ามกับประเทศไทยนะครับ คนไหนที่ตรวจที่บ้านเนี่ยยิ่งดีด้วยซ้ำไปเพราะว่าหนึ่งมันราคาถูกบริษัทประกันที่นี่เขาก็ชอบเขาชอบจ่ายของที่มันราคาถูกถูกไหมครับเขาจะมาจ่ายทำไมในการตรวจในโรงพยาบาลซึ่งมันแพงกว่านะฮะแล้วก็ต้องรอคิวนานกว่าที่เนี่ยคนไหนที่ตรวจที่บ้านได้เราก็ให้ตรวจที่บ้านนะครับแล้วมันเบิกได้เต็มร้อยด้วยซ้ำไป คนไหนที่ต้องใช้เครื่อง CPAP เราก็สามารถสั่งได้ด้วยนะครับจากการข้อมูลตรวจที่บ้านเนี่ยเขาก็จ่ายให้ประกันก็จ่ายแต่ที่ไทยเนี่ยมันไม่จ่ายนะครับมันตรงกันข้ามกันก็เลยเป็นอะไรที่แตกต่างกันนิดนึงในแง่ของระบบประกันสุขภาพนะครับ แต่ตรงนี้ผมก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไงดีเหมือนกันนะไม่สามารถบอกใครให้แก้ไขตรงนี้ได้นะครับก็คงจะต้องรอต่อไปดูนะครับแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามโดยสรุปแล้วคนไข้ที่เป็นโควิดนะครับไม่ว่าจะอาการน้อยหรืออาการมากนะครับถ้าเกิดว่าท่านยังมีอาการลองโควิดเกินเดือนนึงไปแล้วเนี่ยนะฮะเช่นมีเหนื่อยเพลียความคิดไม่แล่นสมาธิไม่มีนอนแล้วก็รู้สึกเหมือนไม่พอทักทีนอนไม่อิ่มนะครับ ง่วงตลอดเวลาต้องพักกลางวันอย่างนี้นะครับแนะนำว่าสิ่งหนึ่งซึ่งควรพิจารณาคือการตรวจการนอนหลับนะครับถ้าท่านมีภาวะหยุดหายใจในขณะหลับโดยการที่ทางเดินหายใจส่วนบนอุดกั้นก็แนะนำว่าควรรีบรักษาเลยดีกว่านะครับมันไม่ค่อยหายแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเกินเดือนหนึ่งไปนะครับ โอเควันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ